สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูพื้นดวงชะตาแล้วก็เลขเสริมดวงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นั่นเองนะกลุ่มคนธาตุดินปลาย ย้ำกันก่อนนะคะว่าการทำนายครั้งนี้เนี่ยเป็นการทำนายนะเป็นการดูพื้นดวงโดยที่ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะให้ดูเอาไว้เป็นแนวทางเอาไว้เตือนสติตัวเองนะคะสุดท้ายแล้วค่ะสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดเลยอ่ะนั่นก็คือการกระทำของเรานั่นเองนะคะสำหรับคนที่อยากจะดูอ้างอิงนะคะจากช่วงวันเกิดของตัวเองนะคะก็คือจะเป็นช่วงระหว่างวันที่ 18 กันยาค่ะถึงวันที่ 17 ตุลานะคะหรือว่าใครที่อยากจะดูแบบลัคนาก็สามารถดูได้เอาที่เราถนัดนะหรือบางคนอยากจะดูทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยก็ดูได้แต่บางคน ไม่รู้ว่าเอ๊ะลัคนาตัวเองเป็นลัคนาอะไรนะคะก็ต้องรู้ในเรื่องของเวลาเกิดนะถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเนี่ยคุณจะหาลัคนาได้ก็เข้าหาข้อมูลนะคะตาม Google ต่างๆนะหาลัคนาแล้วก็กรอกในเรื่องของวันเดือนปีเกิด เวลาเกิดไปนะคราวนี้คุณก็จะรู้ในเรื่องของลัคนาของตัวเองละแต่ถ้าเกิดสมมติว่าบางคนที่ไม่รู้เวลาเกิดของตัวเองเนี่ยโอ้โหอันนี้อาจจะยากนิดนึงนะคะเอาเป็นว่าเราจะกลับเข้ามาในส่วนของเนื้อหาละนะคะมาดูกันว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างชาวลัคนาราศีกันย์กลุ่มคนธาตุดินปลายค่ะจะมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเราคือเลข4ดาวพุธนะ บอกได้เลยมีเสน่ห์ มีแววเจ้าชู้ <laughs> เนาะเป็นคนที่มีเสน่ห์เพราะว่ามันมีในเรื่องของดาวพุธนะคะเข้ามาในพื้นดวงแล้วนะคะจะหมายถึงในเรื่องของเสน่ห์นะการพูดการเจรจาวาทศิลป์ต่างๆนะคะฉะนั้นเวลาตอนที่คุณไปไหนอะไรยังไงเนี่ยคุณจะปรับตัวได้ดีแล้วก็ปรับตัวได้เก่งนะคะคุณเป็นคนที่คิดนะคะก่อนที่จะพูดหรือสื่อสารอะไรนะเพราะว่าตำแหน่งธาตุมันคือดินปลายนะเราจะแบบไม่ได้เป็นคนที่พูดตรงพูดแรงเกินไปนะแต่ว่าเวลาตอนที่คำพูดนะหรือว่าคุณจะพูดคุณจะสื่อสารอะไรเนี่ยคุณจะประเมินในทุกๆสถานการณ์ทุกๆเหตุการณ์นะคะลักษณะภายนอกอาจจะดูเป็นคนที่แบบชิลๆนะสบายๆนะคะบางช่วงเวลาอาจจะติดขี้เกียจนะคะพอขึ้นมาเป็นดินปลายเนี่ยมันไม่ได้เข้มแข็งเต็มที่นะคะจะพูดว่าแบบเฮ้ยมีระเบียบวินัยเลยมันก็คงไม่ใช่นะอาจจะมีในเรื่องของการทำอะไรโดยการที่แบบใช้ในเรื่องของอารมณ์ใช้ในเรื่องของความรู้สึกนะเกิดขึ้นอยู่บ้างนะคะแต่นะตัวคุณเองเนี่ย จะเป็นคนที่เวลาทำอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะคิดแล้วก็ไต่ตองวางแผนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะจะไม่ได้แบบเฮ้ยคิดปุ๊บทำปั๊บฉันทำเลยตัดสินใจเลยคุณจะประเมินคุณจะวางแผนนะคะแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยจะหาข้อมูลค่อนข้างที่จะเยอะเพราะด้วยความที่ว่าตัวคุณถึงแม้ภายนอกเนี่ยอาจจะดูเป็นคนที่มั่นใจถึงแม้ภายนอกอาจจะมีในเรื่องของการพูดการเจรจาที่ดูแบบ ฉะฉานหรือดูแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกว่าคนนี้ดูมั่นใจจริงๆแต่จริงๆไม่ใช่นะลึกๆคุณอ่อนไหว แต่คุณแค่ไม่แสดงออกให้คนอื่นรู้เท่านั้นเองนะคะมีฟอร์มเยอะอะนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีนี้นะคะคราวนี้เรามาดูกันนะคะดาวเจ้าเรือนเลข4พูดเก่งพูดจาดีสื่อสารถ้าเกิดนะในเรื่องของการทำงาน ก็มาตกดาวพุธอีกเห็นไหมการสื่อสารอีกแล้วนะคะตำแหน่งกัมมะนะมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวก็คือดาวพุธฉะนั้นมันมีแนวโน้ม ที่คุณจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารการพูดการเจรจาการเจอผู้คนหรือบางคนที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะทำงานอะไรให้ทำงานเกี่ยวกับประมาณนี้คุณอาจจะไม่เหมาะกับงานที่จะต้องทำคนเดียวอยู่คนเดียวอย่างน้อยต้องมีการติดต่อการเจรจาการคุยนะคะเพราะว่าขึ้นมาเนี่ยในเรื่องของพื้นดวงในเรื่องของตัวตนของคุณเนี่ยมันส่งเสริมแล้วพอมาเป็นตำแหน่งงานเนี่ยมันก็ขึ้นมาดีอีกนะคะการพูดการเจรจาเนี่ยมันไปได้หลายแบบหลายแนวนะมันไปได้หมดอ่ะแต่ว่าพูดได้เลยว่าถ้าเกิดนะคะเป็นลักษณะของการสื่อสารการเจรจาแบบนี้มันจะทำให้เหมือนกับว่าคุณนะทำอะไรแล้วก็แล้วแต่มันจะเหมือนกับพูดอะยิ่งพูดแล้วมันยิ่งแบบได้เงินได้ทองนะเข้ามานะเขาเรียกว่าวาจาเรียกทรัพย์นะคะ ทีนี้ สิ่งที่มีในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะในเรื่องของตำแหน่งขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งนะคะด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดชอบเจรจาฉะนั้นตัวคุณเองจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของสังคมเพื่อนเยอะนะคะเพราะว่าตำแหน่งศาสตร์ช้าเนี่ยเพื่อนเนี่ยก็ขึ้นมานะคะมีดาวเจ้าเรือนนะก็คือเป็นพระอังคารธาตุลมคุณจะมีการรู้จักมีการคบหาเพื่อนที่หลากหลายคุณจะไม่ได้อิงหรือว่าไม่ได้ยึดติดคนใดคนหนึ่งว่าฉันจะต้องคบคนแบบนี้ประมาณนี้อารมณ์ประมาณว่าอยากคบใครอ่ะก็ตามนั้นนะคุณไม่ได้เป็นคนที่วัดใครด้วยโปรไฟล์คุณไม่ได้เป็นคนวัดใครด้วยแบบฐานะนะแต่คุณจะเหมือนรู้สึกว่า คนไหนที่เราคุยด้วยแล้วสบายใจก็คือจบแต่ ดวงของคุณเนี่ยจะไม่ได้เป็นดวงที่แบบมีเพื่อนสนิทอะไรเข้ามามันอาจจะเป็นการสนิทกันช่วงหนึ่งระยะหนึ่งหลังจากนั้นเป็นยังไงคะ คนนั้นอาจจะหายไปไม่ได้ต้องทะเลาะกันนะหมายถึงเขาอาจจะแบบเงียบหายไปนะคะหรือว่าทำธุระอะไรไปคุณก็จะมีเพื่อนใหม่เข้ามาแบบนี้เสมอนะคะเกิดขึ้นมาเป็นแบบนี้ก็ไม่ได้มองว่า เสียอะไรนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับความสุขกายสบายใจของคุณคราวนี้มาดูในเรื่องของความรักกันบ้างดีกว่านะคะความรักนะตำแหน่งปัตตนินะขึ้นมานะจะมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเราเนี่ยคือเลข5นะกำลังของดาวพฤหัสนะคุณชอบคู่ที่ฉลาดแน่นอนนะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเวลาทำอะไรเนี่ยคุณจะเหมือนกับคิดไต่ตองฉะนั้นการที่จะมีคู่เข้ามาเนี่ยคุณอาจจะได้คู่ที่มีลักษณะก็คือมีความเป็นผู้ใหญ่นะมีในเรื่องของอารมณ์ที่ค่อนข้างที่อาจจะนิ่งใจเย็นนะคะแล้วก็รู้จักในเรื่องของการพูดการเจรจาคือคุณเป็นคนชอบคนพูดจาดียิ่งถ้าเกิดคู่ของคุณเนี่ยมีความเป็นผู้ใหญ่นะมีเหตุและผลและพูดจาดีเนี่ยโอ้โห บอกได้เลยว่าแน่นอนเลยนะคุณใจอ่อนปวกเปียกไปกับเขาแน่นอน จะได้คู่ประมาณนี้ ทีนี้คู่มันเกิดมาเป็นดาวพฤหัสเนี่ยมันจะหมายถึงได้คู่ที่ทำงานราชการก็ได้ ได้คู่ที่มีหน้ามีตาในสังคมก็ได้ หรือว่าได้คู่ที่มีในเรื่องของ ภาพลักษณ์ที่ดูดีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนต่อมาในเรื่องของที่บ้านตำแหน่งพันธุอ้าวพื้นดวงถือว่าที่บ้านไม่ได้แย่นะคะ ขึ้นมานะคะในเรื่องของที่บ้านเนี่ยมันจะหมายถึงว่าครอบครัวของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในระหว่างช่วงแบบฐานะที่เป็นปานกลางนะคะไม่ได้ลำบากอะไรนะแต่ว่าถามว่าเฮ้ยจะมีเงินหวือหวาอะไรไหมมันก็ไม่ใช่นะคะแต่ว่า มันมีเชื่อมโยงนะขึ้นมาคุณอาจจะมีแนวโน้มที่ได้คู่ที่อยู่แบบถิ่นฐานใกล้เคียงกับคุณก็ได้เพราะมันเป็นดาวคู่กับดาวบ้านนะมันเหมือนกันนะอาจจะได้คู่ที่อยู่จังหวัดเดียวกันอาจจะได้คู่ที่แบบมีความเชื่อมโยงกันด้านใดด้านหนึ่งนะคะหรือว่ามีพื้นเพนะคะครอบครัวที่ใกล้เคียงกันนะเป็นประมาณแบบนี้นะคะส่วนต่อมานะคะเราจะมาดูอีกตำแหน่งหนึ่ง ตำแหน่งการเงินสวยมาก นะตำแหน่งกระดุมพระขึ้นมานะคะมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนแปลว่าอะไรหาเงินเก่งนะจะหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองทีนี้ขึ้นมาเป็นแบบนี้หมายความว่าอะไรคุณอาจจะไม่ได้มีอาชีพเดียวคุณอาจจะมีในเรื่องของอาชีพอื่นอาชีพเสริมเนี่ยขึ้นมาเพิ่มเติมนะคะอยากจะหาเงินแต่ถ้าเกิดสมมติเอาแบบตรงๆนะหาเงินโดยการใช้ในเรื่องของเสน่ห์เนี่ยมันดีนะดาวศุกร์มันจะหมายถึงในเรื่องของเสน่ห์ดาวศุกร์มันจะหมายถึงในเรื่องของการแบบ พบปะผู้คนคุณอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของที่ปรึกษาก็ได้นะคะก็คือปรึกษาแล้วก็คนอื่นมาปรึกษาเราเนาะเราเป็นที่ปรึกษาที่ดีแล้วเราก็ได้เงินด้วยนะประมาณนี้หรืองานที่ support ช่วยเหลือคนอื่นนะคะงานขายงานอะไรแบบนี้โดดเด่นมากๆนะคะต้องบอกเลยย้ำอีกรอบนึงมากๆฉะนั้นบางคนแบบฟังคลิปนี้แล้วอยากจะขายของออนไลน์อยากจะทำธุรกิจอย่างอื่นเพิ่มเติมคุณทำได้เลย ดีค่ะนะคะส่วนต่อมานะคะสุภะก็มีดาวศุกร์สุภะจะหมายถึงอะไรสุภะจะหมายถึงในเรื่องของการที่จะมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะคะใช้ดาวศุกร์เข้ามาเนี่ยโอ้โหดีแปลว่าถ้าเกิดเรามองถึงในเรื่องของเลขเสริมดวงนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกันเนี่ยเลขที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในเรื่องของเลข6คุณจะได้ทั้งในเรื่องของเงินคุณจะได้ทั้งในเรื่องของโอกาสต่างๆชื่อเสียงผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์นะได้รับการสนับสนุนจากคนอื่นอันนี้ถือว่าดีนะคะถ้าเกิดมองไปในเรื่องของการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับธาตุน้ำ นะคะอาจจะเป็นพญานาคนะอันนี้ก็คือมันก็ขึ้นมาเด่นชัดอยู่แล้วหรือว่าไป มีในเรื่องของความเชื่อนะคะหรือว่าการที่ตัวคุณเนี่ยชอบไปไหว้นะคะตามสถานที่ที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำริมน้ำนะคะส่วนอีกเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะคะแล้วก็ดีเช่นเดียวกันก็คือในเรื่องของ ตำแหน่งเลข4ก็คือ ในเรื่องของตำแหน่งเงินนะที่ปิ๊งบอกแล้วฉะนั้นถ้าเกิดสมมติเรามองกันแบบนี้4664โคตรจะดีเลยนะคะ4664เนี่ยจะหมายถึงเสน่ห์การพูดการเจรจานะเป็นตัวเลขของแบบ วาทศิลป์นะความฉะฉานเสน่ห์นะคะฉะนั้น ห้ามพลาดคู่เลขนี้คือดีที่สุดในทางเลขศาสตร์ก็มองว่าดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนนะคะในเรื่องของสุขภาพนะคะเรามาดูกันนะสุขภาพเนี่ยจะเป็นตำแหน่งมรณะจะมีดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวเราเนี่ยคือเลข3นะคะจะเป็นพระอังคารนะให้ระวังนะเกี่ยวกับในเรื่องของน้ำหนักตัวนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของข้อเข่านะคะต่างๆนะช่วงล่างอะไรแบบนี้พอขึ้นมาพระอังคารคือการเคลื่อนไหวหมายถึงกล้ามเนื้อการปวดเมื่อยตามร่างกายก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เลขที่คุณหลีกเลี่ยง ไม่ควรใช้เลยนะจริงๆแล้วก็คือในเรื่องของเลข1มันเป็นตำแหน่งวินาศหมายถึงในเรื่องของความทุกข์กายทุกข์ใจนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณหลีกเลี่ยงนะคะ อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเลี่ยงได้ก็คือให้เลี่ยงในเรื่องของการใช้เลข8นะคะก็คือมันหมายถึงอริการใช้เลขนี้เนี่ยมันสรุปนะ18เนี่ยเลข1กับเลข8เนี่ยมันจะกลายเป็นว่าจะทำให้ ในเรื่องของพื้นดวงของคุณเนี่ยส่งผลกระทบเสียนะคะจากการวางตำแหน่งตามพื้นดวงแบบนี้นะคะก็ลองดูเอาไว้เป็นแนวทางละกันนะคะ ไหนดูซิมีเรื่องไหนอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ถ้าเกิดเป็นไอเดียความคิดสร้างสรรค์โปรเจกต์ใหญ่ๆสำหรับคนที่ up level มานะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวทำงานรับเหมาหรือว่ามีในเรื่องของธุรกิจที่เป็นธุรกิจใหญ่นะเกี่ยวกับของหนักชิ้นใหญ่โรงงานต่างๆนะคะเป็นแบบนี้คุณใช้ในเรื่องของกำลังของเลข7ก็ได้นะคะเพราะว่าเลข7เนี่ยมันจะเข้ามาเสริมก็คือหมายถึงในเรื่องของการริเริ่มการทำต่อเนื่องนะคะอันนี้ก็สามารถใช้ได้นะคะก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะคะเราจะได้รู้เท่าทันดวงชะตาตัวเองแต่ก็ย้ำกันบ่อยนั่นแหละบอกเสมอว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะเชื่อดวงนะครึ่งหนึ่งแล้วก็ดูในเรื่องของการกระทำของตัวเองเป็นตัวชี้นำแล้วกันถ้าเกิดคุณคิดดีทำดีนะมีในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจเนี่ยสุดท้ายคุณก็จะได้รับผลดีนะคะ ก็จบแล้วนะสำหรับการทำนายทั้งหมดถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งเนี่ยในการทำนายนะคะหรือว่าการอัพคลิปต่างๆเนี่ยสามารถเป็นกำลังใจให้ได้ง่ายๆโดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
Tell me what you're looking for. Yeah.